เขาก็ใส่เครื่องใส่หยังครบแล้วเนาะที่นี่ ทิมมาที่นี่เครื่องทิมเลยพี่น้อง
แต่ก็ใส่ปลาบ่ ทิมไปแล้ว
ทิมเลยพอใส่แล้วทิมพี่น้องทิม
เอาทิม เอาทิมไปนะเอาทิม
ใส่แล้วก็ทิมพี่น้องแล้ว อันนี้ก็ทิมพี่น้องทิมใส่แล้วก็ทิมเอาติ๊บเข่ากระทิมพี่น้องโอ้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 ยโอ้ยบ่แมนบ่แมนมาฮอดส่องเซฟท็อปนี่ขัดบ่เล่นขัดบ่มีลูกเล่นคงสิเป็นไปบ่ได้วะเนาะ คงสิเป็นไปบ่ได้โอ้มันสงสัยต้องสิได้เล่นแน่ล่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะไปจัดไปพี่น้องเล่นแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวความพี่น้อง ก็สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับผมช่อง TopPunPun Channel นะครับผมวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ต้มปลาค่ะ
โอ้ยประมาณนั้นแหละครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็ลงมือทำเลยเนาะโอเคไหม
โอเคค่ะ
โอเคครับผมทุกคนครับวันนี้ก็มาดูเครื่องครับเครื่องเราที่จะต้มปลาผมก็จะมีพริกนะครับ
กระเทียมค่ะ
กระเทียมครับผมขามเปียกครับผมข้างนอกครับผมดีรสครับผม safety
รสดี
ดีรสรสดีรสไม่ดีไม่ต้องขี่ เท่านี้พอครับผมรสบ่ดีก็ไม่ต้องขี่มันครับผม
แซ่บ
ผงแซ่บ หอยซอสซอสหอยครับผมน้ำปลาน้ำตาลครับผมใบมะกรูดครับพี่น้องตะไคร้
น้ำปลา เห็นนะคะ
ต้นหอมครับผมนี่ผักชีพี่น้องอันนี้ก็สิเป็น เปหอมครับเปหอมครับผมหอมเปครับพี่น้อง signature เฮ้า ปลาครับผมปลานิลปลานิลครับพี่น้อง แต่ที่นี่ก็สีมีประมาณนี้แหละครับพี่น้องเครื่องใส่เครื่องซอยเฮ้าสีมีอย่างสี่นะครับผมหม้อกระทะ โคกคือเก่า ครับพี่ ขาดบ่ได้ติ๊บเข่าครับพี่น้องไปสั่นเฮ้าลงมือเห็นเลยเนาะครับเนาะโอเควะครับมือนู้นเห็น
อืมค่ะค่ะ
โอเคค่ะแล้วสั่นนู้นเห็นว่าไปจัดเลยครับก่อนแรกก็สีต้มน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ต้มน้ำให้มันเดือดฟุดฟุดฟุดขึ้นไปเรื่องป่า
Okay.
ต้มเครื่องไว้ก่อนพี่น้อง
พุ่น
ไป เอาเดี๋ยวต้มน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ต้มน้ำไว้เขาต้มน้ำแล้วเขาก็สิเอาเครื่องลงก่อนพี่น้อง ตะไคร้ครับผมลงก่อนเลย เพื่อความหอมเพื่อความหอมเลยพี่น้องความหอมมื้อนี้เฮ็ดกินได้อพี่น้องเดี๋ยวสิบ่มีแนวกินแรงครับผมมื้อนี้เฮ็ดเล่นหลายๆสิบ่มีแนวกิน เอาลงก่อนใบมะกรูดจังเอาลงอีกทีหลังเพราะว่ามัน เอาลงก่อนสิขมพี่น้อง ที่เฮาก็สิมาตำเครื่องถาเนาะไปที่นี่เนาะ
ค่ะ
ตำเครื่องถาครับเฮาก็สิมีเอาอีหยังเฮาไปที่นี่
พริก
บักพริกครับผมพี่น้องบักพริกลงโจะๆก่อนครับผม ใส่กระเทียมพร้อมพี่น้องกระเทียมพร้อมเนาะ ใส่กระ ตำไว้แล้วพี่น้องมาที่นี่ ขาตะน้ำเลยครับพี่น้องขาตะน้ำในหม้อฟดอบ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 มาที่นี่โอเคพี่น้องมาที่นี่ น้ำก็อยากเดือดจังหน่อยแล้วครับผมไอ้อันมะขามครับผม ใส่ลงเลยพี่น้องลงหม้อเลยครับผม เอะลงเลยครับผม คนจังหน่อยครับผม เพื่อให้น้ำขามมันเข้ากับน้ำ มื้อนี้บ่อยากห้าปานใดเด้อพี่น้องมื้อนี้เพราะว่ามื้อนี้เฮ็ดกินครับ อันนั้นก้อนก็เฮ็ดกินอยู่ครับผม บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดกินครับก็คือมื้อนี้เดี๋ยวมันสิได้ทรัพยากรหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้โอ้โอ้โอ้ผมลืมพี่น้อง น้ำมันเดือดแล้วที่นี่เอาข้าวนอลงครับผมข้าวนอลงเนาะครับเนาะ พี่น้องเฮ้ยลงเลยนี่ เชฟท็อปสิไม่เฮ็ดแบบกินแบบแซ่บนัวๆมื้อนี้ของโจโจกับหนูหินเพิ่น โอ้ยโยนลงเลยแจ๋วพี่น้อง แจ๋วแจ๋วเอาจัก3ก้อนพ่อมื้อนี้ครับคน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 อีหละคนคนคนเฮา ลงเลยครับพี่น้อง3ก้อนม้วยคือบ่ ใส่เวลาว่างๆอะดิ ใส่เวลาว่างๆครับพี่น้อง ถาหน้ามันเดือด ถาน้ำเดือดเอาอีหยังอีกครับไปที่นี่ เอาอีหยังอีกถาน้ำมันเดือดเด้อไปที่นี่ แต่งหน้าถาน้ำมันเดือดครับพี่น้อง มีหยังใส่อันนี้บ่ที่นี่ครับถาน้ำมันเดือดนะครับ ใส่ได้บื้อ ครับ นี่ก็อยากเดือดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวต้องถาเพิ่นแต่งตัวนะครับผม
ได้แล้ว
ได้แล้วบ่โอ้ยเอาคางเดียวบ่ครับ
เฮ้ยเริ่มมีขางนึง
โอ้ยอีกขางนึงเนาะขางนึง
เอาขามพ่อ อันนี้สองอัน แกะเอาให้
ห้วยหน้ามันเดือดเลยเด้นั่น
อย่าเพิ่งกำลังสิแล้วกำลังสิแล้ว
บอกกำลังสีแล้วบ่เอา เป็นจังไดครับพี่น้องเพิ่นแล้วที่นี่จัดต่อเลยเนาะน้ำก็เดือดแล้วนี่เอาเครื่องลงเลยครับพี่น้องครับผมมาที่ของพี่น้องเพิ่นแน่นอีหยังนี่ บักพริกเด้อพี่น้องเด้อบักพริกกับอัน กระเทียมครับพี่น้องใส่อะลงโหลดนี่อะเอ้ย
ใส่ดีๆมันสิบ่ได้กิน
เหมาเอาใส่ดีๆใส่ดีๆตามเลยรสดีเลยครับพี่น้องเอ้ย ตามเลยรสดีเลยที่นี่ ง่วยมันคือบ่ลงเลยพี่น้อง
มันเป็นลูกกา
เอาพอดีครับผม ลงโจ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  ใส่ผงแสบครับผมมาที่นี่ ใส่โลดใส่โลดครับผม ใส่หลายสำใดผงนัว ผงแสบ โอ๊ยบ่ลงพี่น้องเอาต้มลงหมดถุงอยู่นี่ครับผมนี่ เอาซ้ำนี่ละพี่น้องมื้อนี้สงสัยผงแสบว่าอยากเล่นน้ำหมู เอาซ่อนหอยซ่อนหอยเอาซ่อนหอยตรง ตรง ตรงตรง ซ่อนหอยเพิ่มความแซ่บพี่น้องได้ลง ใส่น้ำปลา เอาลง ใส่ซีมเบิ่งกันนะที่ซีมเบิ่งน้ำกันนะจังเอาปลาลง ซีมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
มันก็หัวกินบ่
รายการอยู่พี่น้องโอเคแล้ว ซีมพี่น้องเบิ่งกันนะ เป็นยังไงหิน
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แซ่บแล้วบ่โอ้ย ตานได้พี่น้องอะลงโลดนั่นเอ้ย ซีมเบิ่งนะพี่น้องซีมเบิ่ง
เป็นยังไงแซ่บบ่
โอ้ได้การแล้วพี่น้อง แซ่บ
สมอยู่บ่
เอาซีมเบิ่งซีมเบิ่งเป็นยังไงครับเป็นยังไงโอ้ยเป็นยังไงครับผม ซีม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  แซ่บหรือบ่
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ไม่แซ่บอีหลีวะนี่ซีมครั้งเดียวนี่ผมซีมไม่ได้พี่น้องเด้อ โอ้ผ่านแล้วพี่น้อง เขาก็ใส่เครื่องใส่หยังครบแล้วเนาะที่นี่ ทิมมาที่นี่เครื่องทิมเลยพี่น้อง
แล้วก็ใส่ปลาบ่ ทิมไปแล้ว
ทิมเลยพอใส่แล้วแล้วทิมพี่น้องทิม
เอาทิมไป เอาทิมไปนะเอาทิมไปนะ
ใส่แล้วทิมพี่น้องที่นี่ทิม ทิมใส่เบิร์ดนะพี่น้องโอ้อันนี้เอาไว้ ที่เอาปลาลงพี่น้องปลาลงเด้อที่นี่ ลงเลยครับมาที่นี่เอาปลาลงแล้ว อันนี้กระเทียมพี่น้องเทียมใส่แล้วกระเทียมเอาติบเข่ากระเทียมพี่น้องโอ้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 ยโอ้ยบ่แม่นบ่แม่น แนวกินแนวกินเอาไว้ทายำสุดท้ายเอ้ยเอาไว้ทากินสุดท้ายพี่น้องเอ้ย
อันนี้กระเทียม
เทียมนี่โคกนี่ สิโอ้ยสิถิ่มกันกับเป็นจังไดบ่ฮู้พี่น้องย่านเสียของข้าเจ้าข้าเจ้าหังท่วงถามอยู่ ระวังโคกระวังโคกมันเป็นโคกแตกเบิดเหรอบอกว่าสั้นโอ้ยถิ่มบ่ได้ถิ่มบ่ได้อันนี้ ถ้าปามสุกอย่างเดียวเลยพี่น้องที่ถ้าโจโจะโหลดกับนุ่งหินแบบที่นี้เฮ้ยเดี๋ยวผมสิตัดภาพไปตอนที่ผม
ต้มแล้วแล้ว
ต้มแล้วแล้วปลามันสุกแล้วพี่น้องไปเด้อที่นี่เดี๋ยวผมสิตัดภาพไปตอนนั้นเนาะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคแล้วสั้นเพิ่นว่าค่าแล้วโอเคแล้วไปเดี๋ยวตัดไปที่ภาพตอนที่มันสุกเลยครับพี่น้องจัดไป ไป ก็โอเคครับพี่น้องมาที่นี่เนาะ ปลาเขาก็ต้มสุกแล้วที่ก็เอา ใบบักกูดลงเลยพี่น้องเด้อลงเลยใบบักกูดนี่ลงเลยครับผมบักกูดลงเลยเนาะใส่ได้ครับผม อะลงอะลง โอ้นี่ครับผมโอ้ยลืมมีดพี่น้องสงสัยสิได้บิดเอาล่ะครับผมแซ่บคือเก่าหั่นละ นี่พวกก็สิใส่ธรรมดาคงสิเป็นไปบ่ได้พี่น้อง เอ้ยใส่จังซี่ล่ะพี่น้องแม่มันแซ่บพี่น้องเอ้ย สำนีพ่อสำนีพ่อมือนี่ สำนีพ่อใส่เลยพี่น้องเอ้ยแซ่บคือเก่าเดี๋ยวมาเบิ่งโลดสีสันพี่น้องในหม้อนี่เอาเบิ่งเลยครับผม บอกคักอยู่ว่าผม นี่ครับ มาฮอดซ่องเซฟท็อปนี่คัดบ่เล่นคัดบ่มีลูกเล่นคงสิเป็นไปบ่ได้วะเนาะ คงสิเป็นไปบ่ได้โอ้มันสงสัยต้องสิได้เล่นแน่ล่ะพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะไปจัดไปพี่น้องเล่นแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวภาพพี่น้อง คัดบ่เล่นแน่คงสิเป็นไปบ่ได้พี่น้องเฮ้ยจ้าจ้า โอ้ เป็นไปว่าได้พี่น้อง โอ้ย ขัดบ่เล่นเนี่ยคงสิเป็นไปว่าได้พี่น้อง เขามอยอยู่เขามอยอยู่บ่
เขาโยนสองลูก
โอ้โหสองลูกว่าสั่นพี่น้องโอ้ยแก้วเลยครับพี่
นี่สองลูกนี่ลูกลูก
ไปหอมปากหอมคอมานี่แหละพี่น้องหอมปากหอมคอมานี่แหละครับผมเนาะ เขาสิตัดภาพไปตอนที่เขาสิ
ตักเป็นถ้วยใส่จานนะจ้า
ตักใส่หม้อถ้วยเลยครับผมเนาะเดี๋ยวตอนนี้ทานเครื่องทานยังเขากันก่อนครับผมไปกัน
Okay.
โอเคครับผมพี่น้องที่นี่เครื่องเขากับสีเด็กเขาแล้วครับผมปล่อยไว้สักหน่อยสักพักหนึงแล้วพี่เขากับสีทำการเอา ปลาขึ้นมาโจ๊ะๆเลยเนาะครับเนาะไม่เห็นเนาะมากินเลยบื้อ
ค่ะ
บื้อเลยครับไป ตักดับไฟดับไฟไปที่นี่ ดับไฟดับไฟเอาถือ ละตักค่อยๆเด้อพี่น้องเด้อตักแห้งไว้ได้ปลาแตก
ปลามุน
ปลามุนพี่น้อง เดี๋ยวมึงกันนะเดี๋ยวมึงนะ เฮ้ยหอมเลยเนาะเขากล้องบ่พี่น้องเขากล้องอยู่บ่ บื้อ ยังเนี่ยพุ่น
สบาย
เอาโลดพี่น้องเอามันแซ่บๆมือนี่โอเคครับพี่น้องไปที่นี่เฮาก็สิตัดไปตอนที่เฮากินเลยเนาะโอเคครับผมไป โอเคครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
นี่ ที่นี่ก็สิโจๆเลยครับผมเนาะ เฮาก็ได้เห็นสีหน้าสีตาอาหารเฮาแล้วเนาะ ผมก็จัดไทยให้เบิ่งแล้วครับผม บอกเลยเห็นน้ำหรือสีน้ำไล่แตกผมไล่แตกผมไล่แตกผมบอกเลยครับ บื้อเบิ่งแน่ติ๊บเข่าครับผม ฮ้อนๆบ่มีควนคือจังเชฟตีเพิ่นได้ว่า ติ๊บเข่าฮ้อนๆบ่มีควนเอาจัดเลยเฮาเนาะนี่ บ่ได้เฮ็ดเล่นครับผมเฮ็ดอีหลีแซ่บผมบอกอยู่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บื้อเป็นจังได๋หนูหินโอ้ยเบิ่งมือแล้วไวพี่น้องเบิ่งมือแล้วไวโพด <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อ ตรงไหนเนี่ย ครับบ่ครับบ่ครับผม
แซ่บค่ะ
นั่นแหละครับแนวใช่ มาเด้อพี่น้องเด้อ
กินน้ำกันนะ
Okay.
ของแซ่บเลยนี่มากินเด้
แซ่บอีหลีพี่น้อง
อ พ่อแม่เป็นนางคะมากินน้ำกันเด้อของแซ่บนัว
เป็นยังไงหนูเห็นแซ่บบ่ล่ะแซ่บเล่นบ่ล่ะ
สวัสดีค่ะ
แซ่บอยู่ค่ะ สดพี่น้องเบิ่งอะไรจักบาทกันนะเฮา ปานนี้เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อนะครับผมเบิ่งเนี่ยนี่หนูเห็นโอ้ยน้ำเฮียสายเลยสั่นเอางำเลยที่นี่ เป็นไงเป็นไง
ข้าวเหนียวกับ
ส่วนติดมือเลยพี่น้อง ปลานิ่นครับพี่น้องเนาะเอาพี่น้องเบิ่งน่ะบื้อเนี่ยเบ้ยเข้าติดมือเบิ่งเนี่ยพุ่นจักเป็นเพิ่นไปขั้นขี้ตมอีหยังพี่น้อง
มากินน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ แซ่บนัวๆสมๆหวาน
บึ้งแซ่บมันสมมันหวานของมักคือ โอ้
<laughs>
เขาสิติดข้อพี่น้อง
กินอย่างข้ามนึงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ
เนาะ
เจ้าเคยแบบมันมือแล้ว
นี่เหนื่อยแรงอีกแล้วพี่น้อง ใครเฮ็ดต่อแม่แม่งครับเฮ็ดกินแรงเฮ็ดเดี๋ยวแล้วเลย
งามต่อไม่ให้ไปไหนมันสิกินเขาอีกรอบ
ต้องเดี๋ยวอีกรอบแล้วกัน
แต่ก็สิกินคือเก่าหรอก
เอาเลยช่วยพี่น้องมันเบิ่งอีหละ
โอ้ทำยังไงกันนี่
มึงนี่งาม มึงเนี่ยสองข้างนี่เครื่องบินได้พี่น้องเครื่องบินได้นี่ เครื่องบินได้พี่น้องนี่
<laughs>
อันนี้ก็ปีกพี่น้องนี่ปีกอันนี้ล้านพี่น้องล้านเคียงบินพี่น้องเบิ่งไว้เด้อล้านเคียงบินครับผมเฮ้ยเนี่ย เอาสดอีหลาสดโอ้สดนี่ สูตรนี่นะผู้ใดอยากเอาไปนำเฮ็ดก็นำไปเฮ็ดได้พี่น้อง
Okay.
แซ่บอยู่สูตรนี่ผมก็ได้มาจากของผมไปฝึกงานแหละครับผม ลูกพี่ผมสอน แต่ผมขาดคืออย่างเดียวใบกะเพราพี่น้องมื้อนี้บ่มีใบกะเพราครับผม
ซิมน้ำเบิ่งว่างเสียงน้ำเด้อ
เบ้ยสดน้ำเนาะ
แบบว่าแบบ แม่นค่ะ
มา สดให้พี่น้องเบิ่งจะค่ำกันนะไป เอ้ยเบิ่งเนี่ยมือเพิ่นพี่น้องเอ๋ย
แล้วไปบายไปจมยังมาเด้อ
จักเป็น นี่
มันอ่านโมมาเด้อ
แป๊บ ไปเอามา
อ่านหนูเด้อไปไหนปุ๊
สงสัยสิได้เฮ็ดอีพี่แกล้งบ้านล่ะพี่น้องมือมันบ่มักมาเข้ากล้อง เอาสดให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันนะสดพี่น้องเพิ่นเบิ่งให้ค่ำกันนะ สดพี่น้องเพิ่นเบิ่งให้ค่ำกันนะ ตรงนี้ค่ำแล้วปิดคลิปบัดที่นี่เอ้ยสดเบิ่งเลยครับพี่น้อง มาเฮากับ
มาล่าค่ะผู้ชมได้บ่ค่ะมันถึงมือแล้ว
เนาะ มันก็สิมืดแล้วอ่ะ
ผุนเบิ้งผุนน้องฟ้าผุน
เมื่อก็มืดแล้วพี่น้องไปก็ โอเคครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผู้ใดมักคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
และกด Subscribe แล้วก็กด
กด subscribe กดกระดิ่ง
กระดิ่งครับผม
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหนังล่างนี่เด้อค่ะ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งคือจังน้องเพิ่นว่าแล้วครับผม ก็อย่าลืม เด้อล่ะพี่น้อง อย่าลืมครับผม ประมาณนี้แหละเนาะบอกท่านผู้ชมลาท่านผู้ชมครับนี่แหละเนาะเนาะหินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ไปโอเคเฮ้าสวัสดีท่านผู้ชมเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ